สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภา ตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ สำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรเรายังขอยืนยันว่า เราจะคัดค้านการแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งช่องทางการเสนอแก้กฎหมายนั้นก็จะมีอยู่สามทางด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ สองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงชื่อร่วมกันยี่สิบคนเป็นผู้เสนอสามประชาชน หนึ่งหมื่น รายชื่อ ไม่ว่าจะเสนอไปช่องไหนก็ตามนะครับ ในนามองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร เราจะทำหนังสือคัดค้านไปในทุกขั้นตอนในระบบรัฐสภาโดยจะรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชนผู้จงรักภักดีทั่วประเทศนะครับไปได้มากที่สุดเท่าที่เราจะกระทำได้ณวันนั้นนะครับไม่ใช่วันนี้ครับต้องรอก่อนนะครับว่าเมื่อมีการเสนอเข้าสู่สภาเราจึงจะดำเนินการรวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชนคัดค้านเข้าไปครับ สองวันที่ผ่านมานี้ เราคงได้ติดตาม ในเรื่องของประธาน สภาผู้แทนราษฎร ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติไว้ ในเกี่ยวกับเรื่องการเลือกประธาน สภาผู้แทนราษฎร เมื่อมีการ ประกาศผลกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้อาวุโสสุดก็จะเป็นประธานในที่ประชุม ของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อสู่ขั้นตอนในการเลือก ประธาน สภาผู้แทนราษฎร ของเรานี่มีสองสภานะครับอีกสภาหนึ่งเรียกว่าวุฒิสภา อีกสภาหนึ่งเรียกสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาขณะนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่มีประธานวุฒิสภาอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกนะครับในเร็ววันนี้ก็คือเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร กฎหมายยังเขียนต่อไปอีกว่า ท่านใดที่ได้รับเลือกเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเป็น ประธานรัฐสภาหมายความว่าสวสสประชุมร่วมกัน เจ็ดร้อยห้าสิบเสียงนี้นะครับเรียกว่าประชุมรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเป็นประธานที่ประชุมร่วมของรัฐสภา เห็นไหมครับด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เอง พรรคก้าวไกลก็พยายามที่จะ เสนอคนของตัวเองมาเป็นประธาน สภาและประธานรัฐสภา อีกฝากหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย ก็จะเสนอคนของตนเองเข้ามาชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองในเมื่อไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู อันนี้แสดงว่า รัฐบาลก้าวไกลก็ตั้งได้ คงไม่สามารถจะแก้กฎหมายนี้หรือเปล่าเพราะเสียงยังไงก็ไม่พอคำถามแรกจากคุณพิธานะฮะ
สำหรับคำถามข้อแรกนะครับการ ยื่นการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเป็นปัญหาของม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่จะทำอยู่นะครับเมื่อกุมภาพันธ์หกสี่เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีการยื่นอยู่ในการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ
อาจารย์ปิยบุตรก็เลยโพสต์ เฟซบุ๊ก ยาวเลยนะครับ บอกว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเสียไปไม่ได้เป็นอันขาดครับ
สอนเพียงเกตครับ ทันที่ เอ็ม โอ ยู ได้เซ็นไป ข่าวที่ออกมาพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคแกนนำจะรวบทุกตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีก็จะเอาประธานสภาก็จะเอา ผมมา ฟังข่าวจากอาจารย์ปิยบุตรพูดอาจารย์ป๊อกพูดนะครับ พรรคก้าวไกลไม่ได้พรรคเสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดเหมือนพรรคไทยรักไทยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงในอดีตจะชี้เป็นชี้ตายชี้เอาทุกตำแหน่งได้ คุณได้บริหารไป ประธานสภาควรอยู่กับพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างถ้า พรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคุณเดินไปไม่ได้อยู่ดี